無我夢中 Let's play 届くまで叫んで Let's play 叶うまであがいて。
สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กันในรายการ Xz cluse ครับวันนี้จะมาเอ่อรีวิวเขาเรียกว่าไงวิธีการเปลี่ยนภาพหน้าเอ่อเขาเรียกว่าไงวะ จะพูดว่าไงดีอะเอ่อสร้างเขาเรียกว่าไงวะ แต่งภาพหน้าปกอะไม่รู้ว่าจะเรียกไงสร้างไม่ก็แต่งเออช่างแม่งเถอะนะฮะปะเปลี่ยนภาพหน้าปกเออเปลี่ยนภาพหน้าปก YouTube นะครับ เป็นหน้าปกคลิป YouTube ผมมีวิธีครับสำหรับผมนะในฉบับของผมง่ายๆ มาในขั้นตอนการสร้างกันก่อนเลยดีกว่า วิธีการสร้างสำหรับผมนะย้ำว่าสำหรับผม มีจำเป็นอยู่ถ้าการสร้างนะจำเป็นอยู่แค่แอปเดียวครับคือ Photo ไอ้ Phonto อืม มันอ่านว่าโฟนหรือโฟโฟหรือแต่อันเนี้ย P นี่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 ไอที่ผมกำลังวงกลมอยู่เนี่ยเนี่ยแอปนี้เลย โอเค หลังจากนั้นนะฮะเราก็ <coughs> เข้าที่อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต เอ่อโหลดช้า พิมพ์ไปนะฮะ ว่า search รูปภาพนะฮะ เช่น เอ่อ เอารูปภาพอะไรดี Assassin Lover อันนี้ แล้วกดค้นรูปไปฮะ นี่มันก็จะมีอยู่หลายรูปเลยใช่ไหมฮะ ผมก็เอารูปนี้กันอ่ะ รูปนี้ แล้วเราก็กด พอ พอเรากดไปใช่ไหมฮะ แล้วเราก็กดก๊อปมาฮะ พอก๊อปเสร็จแล้ว ก็เข้าที่แอป Photo นี่ กดที่นี่ครับ โหลด Image ดูกดอันที่สองนะ โหลด Image add device อะไรต่างๆ นี่ฮะ ภาพนี้ อ่า มันก็จะโหลดไปนะฮะ รอสักครู่หนึ่งฮะ เครื่องผม มันอาจจะเป็นที่เครื่องผม เพราะว่าปกติมันไม่โหลดนานกันนี้ อ่า ได้แล้ว หลังจากนั้นนะฮะ ให้คุณเห็นไอ้ตรงนี้ไหมฮะ โอ้ย กดผิด ไม่ได้ save เมื่อกี้นี้ save ห้อง นี่ ตรงนี้นะฮะ เห็นไอ้ตรงที่มันเป็นเอ่อดินสอฮะ ที่ผมกำลังวงอยู่ กดไปฮะ หลังจากนั้น add text ให้ให้เปลี่ยนเป็น center กดฟอนต์ก็เลือกฟอนต์ไปเลยฮะ แต่ส่วนวิธีโหลดฟอนต์ผมยังไม่มั่นใจเท่าไหร่อ่ะอย่างเช่นผมต้องการฟอนต์นี้อ่ะ กดแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะฮะ อย่างเช่น Assassin Lover ใช่ไหมแต่ว่าพิมพ์อย่างเช่น ชื่อแนวผมอะ Execute อย่างนี้ มันก็มาเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งสีมันจะเป็นสีขาวแต่ผมเป็นสีแดงนะ ก่อนอื่นถ้าจะเพิ่มขนาดกดที่ไซส์ก่อน เพิ่มขนาดนี่ประมาณนี้ ให้พอเหมาะพอเจาะฮะ หลังจากนั้น สไตล์ฮะ ก็จะมีสีต่างๆ นี่เลื่อนได้ นี่ก็มีสีต่างๆ อ่าผมเป็นสีส้มมา กด done เลย มันจะกลายเป็นสีส้ม แต่ว่ามันคล้ายๆสีแดงเกินไปนะฮะ ก็ประมาณนี้ทำเสร็จแล้วก็ save แต่มาถึงในขั้นของอันนี้ก่อน นี่นี่นี่ Puffin ต้องโหลดโปรเอ่อในการที่จะเปลี่ยนรูปนะฮะ โปรแกรม Puffin จะช่วยคุณได้เยอะโดยที่คุณไม่ต้องออกไปใช้คอมข้างนอกเลย หรือว่าใช้คอมเลยนะฮะ ก่อนอื่นนะมาที่ Play Store จึ๊บ หลังจากนั้นฮะ search คำว่า Puffin Puffin Web Browser เห็นไหมฮะ อ่า ก็กดเข้าไป ก็พอถ้าโหลดเสร็จแล้วนะฮะกดเข้าไปที่ Puffin Free หรือ Puffin Browser นะฮะ หลังจากนั้นให้คุณพิมพ์เข้าไปว่า YouTube นี่ YouTube นะฮะ หลังจากนั้นฮะ เพื่อความสะดวกนะฮะ กดไปตรงนี้ตรงเมาส์ แล้วก็เลื่อนไปที่แนวผม สมมุติว่าอาจะเปลี่ยนปก ผมจะเปลี่ยนปกคลิปแนวผมก็กดที่สตูดิโอผู้สร้าง โอเค หลังจากนั้นนะฮะ อย่างเช่นผมอยากจะเปลี่ยนเอ่อ Visual Novel Assassin Lover Part สี่นะฮะ ก็กดแก้ไข นะเห็นมาตรงนี้ใช่ไหมเราก็ตอนแรกมันจะเป็นแค่สามรูปครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องกด เอ่อไอ้ข้างล่างสุดจะเป็นเอ่อแก้ไขอะไรวะกำหนดภาพขนาดย่อนะฮะ แล้วเราก็ต้องกดไปฮะ พอถ้าเป็นในโทรศัพท์นะ พอกดไปปุ๊บมันก็จะให้ขึ้นมาอย่างเงี้ยแบบ เอออ้าว อ้าว ใจเย็น เออ นี่ หลังจากนั้นเราก็เลือกจาก local ครับ หรือเลือกจากในเครื่องเรานี่ มันก็จะประมาณนี้ฮะ แล้วก็กดเลือกไปแค่นี้ โอเคฮะ พอคุณกดเลือกเสร็จก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงแล้วก็กดออกได้เลยครับ นี่ แล้วก็รู้สึกว่าเราจะต้องเอ่อไปในดูตรงตรงนี้ก่อนสักครู่นะฮะ เอ่อมาดูกันเกี่ยวกับสำหรับนักแคสมือใหม่นะฮะอาจจะยังไม่รู้ เอ่อคุณต้อง นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาดูที่นี่ฮะ ช่อง กดไปที่ช่องก่อนนะฮะ หลังจากนั้น มาดูก่อนฮะ ตอนนี้ partner ยืนยันแล้ว โอเค หลักเกณฑ์ของชุมชนสาธารณะดีลิขสิทธิ์ดีอยู่ฮะ สร้างรายได้ คุณก็กดเพิ่ม เอ่อ กดที่สร้างรายได้ด้วยนะฮะ วิดีโอยาวขึ้นก็คือจะวิดีโอยาวประมาณ ยาวมากขึ้น สิบห้า นาทีประมาณนี้ฮะคำนี้ว่าเนี่ยที่เหลือมันก็จะกำหนดมาให้เองครับ แต่อันนี้สำคัญเลยครับถ้าขาดอันนี้ไปก็จะไม่สามารถเปลี่ยนรูปภาพหน้าปก channel ได้ เอ้ย YouTube หน้าปกคลิปได้นะ คือนี้ครับ ภาพขนาดย่อที่กำหนดเองเนี่ยฮะ กดติ๊กเป็นสีเขียวไว้เลยนะฮะ ประมาณนี้ เอ่อ ก็มีแค่นี้ฮะ น่าจะมีแค่นี้แหละ ก็ใครชอบกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
愛してる羽ばたく鳥のように永遠に見守ってるよ。愛し。